สวัสดีครับผมพี่ตีจัดให้ฮะจากร้าน TS Big Bike นะครับ นะฮะวันนี้ แนะนำตัวนะ
สวัสดีครับผม ผมกนกอึ้งเสง
อะไรนะ
กนกอึ้งเสง
กนกอึ้งเสง
ใช่
อ้าว อ๋อ นกไปแล้ว
นกไปแล้วนกจัดไปแล้ว
นกจัดไปไปแล้ว
ใช่ตอนนี้เป็น
วันนี้เปลี่ยนมาเป็น
กนกอึ้งเสง
กนกอึ้งเสงนะ เอ้า คืออย่างนี้นะ
อ่ะ
ต้องบอกงี้ก่อนว่าตอนแรกว่าจะปิดช่อง
ได้
นะแต่
โอ้
ทนแรงต้านไม่ไหว
หลายคำเรียกร้องเหลือเกิน
ทั้งโทรมาทั้งอะไรมาดึกๆดื่นๆนะบอกเฮียอย่าไปเลย
ใช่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  อืม
ถ้าเฮียไปแล้วผมจะซื้อรถกับใคร
อ่ะ
บางคนก็เอ้ยวันนั้นมีเข้ามาขอความช่วยเหลือนะผมช่วยไป
ใช่ใช่ใช่ช่วยไปแล้ว
นะพี่น้องชาวอุบลนะโอนเงินมาให้ซื้อข้าวส่งข้าวสารซื้อหยูกยาไป
ใช่ ครับ ครับ
นะ ก็ ช่องนี้ก็ยังทำรีวิวขายรถต่อ
ทำรีวิว
ถึง จะสร้างรายได้ไม่ได้หรือ
ใช่
จะปิวหรือจะเหลืองในอนาคตนะ
อ่าให้
อันนั้นก็
มันเป็นเรื่องของอนาคต อ่า
นะแต่วันนี้เราก็รีวิวขายรถเหมือนเดิม
ครับผม
แล้วช่องหลักเราล่ะ
อ่ะ
TS Big Bike Official นะเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างใต้นี่นะ
ครับข้างใต้เลย
ทิ้งลิงก์อยู่ข้างใต้นะกดเข้าไป
ครับผม
ดูเพื่ออะไรรู้ไหม
อ่ะ
ช่องนั้นนะผมขอปั้นนิดนึงก่อน
ครับผม
ช่องนั้นเป็นช่องเขาเรียกว่า test speed อย่างเดียว
test speed อย่างเดียวเลย
เสียง กำลังเครื่องยนต์
อืม
ความเร็ว
ครับผม
นะดูรถคันต่อคันช็อตต่อช็อตนะ
อ่า
บางทีก็วิ่งคู่เลยนะ
อ่าครับผม
ให้รู้เลยว่า
ดูว่ากำลังเครื่องยนต์มันเป็นยังไง
อันไหนมันแรงกว่ากัน
ให้ความแตกต่าง
นะ เราทำแบบว่าเรา
แตกต่าง
safe ที่สุดแล้ว
ครับผม
เราแค่ test speed แล้วก็
test
เขาเรียกว่าโชว์ศักยภาพของบิ๊กไบค์แต่ละคันเท่านั้นนะ
โทรศัพท์ ครับ ใช่ครับ
ฮะ นะอ่ะโอเคเดี๋ยวจบดูจากคลิปนี้จบนะ
ครับผม
กดลิงก์เข้าไปดูเดี๋ยวจะเห็นเลย
อืม เห็นเลย
เห็น2คันประกบเลยเดี๋ยวดูว่าใครจะแรงกว่ากัน
อ่า อ่าใช่ใช่
นะเครื่องยนต์เป็นไงเอ้านะ2คันที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะฮะอ่ะ CB 650 นะ F ปี
ครับผม
2016 โครงแดง limited ยอดนิยม
ตัว
หายากนักยากหนานะ
อืม
หลังจากที่จอดเป็นผักอยู่ 2-3 อาทิตย์เพราะอะไรรู้ไหมไปทำสีล้อมา
ครับผม ไปทำสีล้อมา
ทองมาเชด
ครับผม
นะทองมาเชดทำจากร้านชลินคัลเลอร์
อันนั้น
นะ
ครับผม
โอ้โห
สวยครับผมบอกเลย
คันนี้นี่ขอบอกเลยว่าหล่อนะแล้วก็ส่วนอีกคันหนึ่งไอ้แรดส้ม
ใช่ ครับ
นะแรดส้มคาวาซากิ Z800 นะปี
ครับผม
2013.14 นะตัวนี้ก็เหมือนว่าคล้ายๆตัวแรกๆแหละออกมานะ
อืมใช่
จริงๆ Z800 ต้องโหถ้าเป็นคศ14บทนี้แจ๋วเลยนะ
อืม
เพราะอะไรรู้ไหมยังจัดไฟแนนซ์ได้
ใช่ยังจัดไฟแนนซ์ได้
นะ ปี13ก็จัดได้แต่จัดได้น้อยหน่อย
น้อยแต่ว่ากำลังผ่อนมันจะสูงขึ้นอะไรเงี้ย
นะ ใช่เขาเรียกว่าไม่ได้จัดไว้ค่าตัวไม่ได้น้อยนะ
อ่า
ไอเขาเรียกว่าปีมันจะจัดได้ปีน้อยกว่าเพราะรถมันเกิน7ปีแต่สภาพนี้นี่ถือว่าโอ้โหกริปนะ
ใช่ใช่น้อยกว่า ครับ คิดครับผม
กริปขนาดนี้เอ้าไล่ตั้งแต่เอา Z800 ก่อนนะ
Z800 เลย
สภาพรถโดยรวมถือว่าสมบูรณ์พร้อมใช้งานนะ
ครับ
รถคันนี้ผมตีให้เลย 90% นะสีสวยนะสีเดิมเป็นสีส้มธรรมดา
อืม สวย สีส้มธรรมดา
ส้มติดรถมา
ครับ
เวลาใช้นานๆไปสีจะซีด
ใช่
นะเป็นไงเจอส้ม 2K ก็เรียกว่าส้มแลมโบนะ
อ่า
ส้มแลมโบ
ส้มแลมโบ
นะมาพร้อมอุปกรณ์ตกแต่งนะไม่ว่าจะเป็นประกับสายคันเร่งนะชิวหน้า กาดหม้อน้ำ crash bar อกล่าง ท่อนะ
ครับ
ท่อนี่ เขาเรียกว่าปลายคาร์บอนนะ
ไฟคาร์บอน
ท่อปลายคาร์บอนความยาวก็ประมาณ10นิ้ว
ครับ
นะความยาวประมาณ10นิ้ว ประมาณ1ไม้บรรทัดได้
อืม
นะเพื่ออะไรรู้ไหมเพื่อให้เสียงออกมาแบบว่า
ดีขึ้น
มันต้องแน่น Z800 มันต้องแน่นต้องปูดปาร์ต
มันต้องแน่น ใช่
นะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันในลิงก์ด้านล่างนะช่อง
อ่าใช่
TS Big Bike Official
ครับผม
นะ ก็อุปกรณ์ตกแต่งก็ตามนี้นะท่อยางดอกผลยังเหลือเลยนะ
เหลือท้ายสั้น
ท้ายสั้นนะแม่เหล็กพับได้พร้อมไฟเลี้ยว นะ โอ้โห
เห็นสวยๆฉ่ำๆเนี้ย
แฮนด์เฮิร์นแต่งนะไมค์คันนี้อยู่ที่ 29,000 โล
29,000 โล
ไล่ให้ดูกันไปเลยนะ
อ่า
เฮ้ยอะไรวะ เอ้าฟังเสียงหน่อย โอ้
เดียวนะเนี่ย
โอ้โห สุดพอ
โอ้โหดูดิมือแค่โดนมันแค่นี้สตาร์ทติดแล้ว
เพราะนี่มันเป็นอะไรรู้ไหมอันนี้มันเป็นเรียกว่าประกับแต่ง
อ๋อว่ากระแต่ง
สวิตแต่งบนนะ
ที่โดนไปดีๆนิดเดียวเองติดเลย
ไป เลย
ติดเลยโอ้
โอ้โหสุด
สตาร์ทติดง่ายจริง
นะอ่ะโอเค อีกคันหนึ่งนะ
ครับผม
CB 650 FLED นะโครงแดงตัว limited ยอดนิยมนะปี 2016 สภาพคันนี้นะผมตีให้อย่างนี้เลย
โคตรโคตรหล่อ
95%
โคตรหล่อ
นะ รถไม่ชนไม่ล้มนะอุปกรณ์ตกแต่งมาพร้อมชิวหน้าคาร์บอนบังโคลนหน้าคาร์บอนกาดหม้อน้ำเครื่องใสๆไล่น็อตทองนะท่อ AR
ครับ
นะท่อ AR นะ
ขอบท้ายก็ยังเป็นคาร์บอนเลย
ครอบท้ายคาร์บอนเนี่ย
ขอบท้ายบางโค
ครอบท้ายบังโคลน
ครับผม
ยางเยิงยังใหม่อยู่นะสปูนยกหลัง
ขอบนี่ยังเป็นคาร์บอน
นะครอบสเตอร์หน้า
โอ้โห
นะ โอ้โหสุดจริงคันนี้
หล่ออ่ะคันนี้
นะ
ผมบอกเลย
นี่ตัวนี้ไอ้อะไรนะ ตุ๊กตา
ตุ๊กตา
ไม้คันนี้อยู่ที่ 24,000 โล
ครับผม
นะฟังเสียงหน่อยหนู ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลยนะ โอ้ โอ้โห นี่ เดี๋ยวดูจบปุ๊บกด ลิงก์ด้านล่างนะ TS Big Bike Official นะไปชมเต็มรูปแบบว่า 2คันนี้ใครจะจัดกว่ากันนะใครจะอยู่ใครจะไปเดี๋ยวไปชมไปดูได้เลยนะดูเสร็จแล้วก็ฝากกด
เต็มรูปแบบ
Subscribe ให้ผมด้วยนะครับนะกดติดตามให้ผมด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะ
ใช่ ครับผม ครับ
ทำ2ช่องแม่งคู่กันไปเลย
ทำสองช่องคู่เลย
นะอันไหนบินก่อนก็ว่ากันไป
ครับ
นะเอ้าว่าถึงราคา
เอ้า
นะ
ราคาโจรตามสโลแกนเลยเนี่ย
ราคา นะ Z800 นะ ตัวนี้นะ ผมให้อย่างนี้แล้วกัน หน้าเฟซตอนแรกผมเปิดไปแล้วเปิดให้ราคาตัดไป 140,000ไม่มีคนเอาก่อนล้าง
140,000
ไม่มีคนเอา
ไม่มี
นะ งั้น เอาไป 145,000 ใน YouTube
145,000ใน YouTube
145,000 นะขอร้องนะว่าคันนี้งดต่อเพราะว่า
ครับ
กำไรน้อยมาก
ใช่กำไรน้อยมากจริง
แล้วรถสภาพแบบนี้สวยๆแบบนี้นะไม่ต้องห่วง นะ
สวยจริงอ่ะบอกเลย
โคตรคุ้ม Z800 ตอนนี้ปี 16 ราคาไป 200,000 กว่าแล้วนะ
ครับผม
ทำไมเล่นไปนะ เอาอีกคันนึงนะคันนี้ก็โจรเช่นเคย
โจรเช่นเคย
นะ ทำสีล้อมา 2-3 อาทิตย์นะจอดดองเป็นผักอยู่วันนี้ได้เลิกขาย
ได้เลิกแล้ว
นะต้อนรับสมาชิกใหม่ด้วย
ครับผม
กนกอึ้งเสน
กนกอึ้งเซ็ง
ไม่เอาชื่อมาจากไหนวะเนี่ยนะเอานะคันนี้เปิดราคาโจรให้เช่นเคยนะ
ครับผม
155,000 บาท
155,000 บาท
นะ Z800 CC เยอะกว่า 145 CB
100,000 1 4 5
CC น้อยกว่าแต่ด้วยที่เป็นรถยอดนิยมอ่ะ
ใช่
นะแล้วทรงแบบนี้ด้วยเอาไป 155,000 สำหรับท่านใดสนใจติดต่อเบอร์โทรศัพท์เบอร์
150,000 0628352742
นะก็ผมเฮียตี๋จัดให้รอ ให้บริการท่านอยู่ตลอด 24 ชั่วโมงนะก็สำหรับช่องนี้เฮียตี๋จัดให้ก็ยังอยู่ต่อ
ครับผม อยู่ต่อ
อยู่ต่อดีไหม
อยู่ต่อ
นะ อยู่ต่อไปนะแล้วก็ส่วน TS Big Bike Official
ครับผม
ก็ยังอยู่
ก็ยังอยู่
แต่ เป็นในส่วนของการปั้นก่อน
อ่า
ขอปั้นให้เพื่อนๆทุกๆคนเนี่ย
ครับผม ได้รู้จักความแตกต่าง
ถ้า ได้รู้จักก่อนถ้าคนเยอะแล้วในอนาคตก็อาจจะย้ายไปทำช่องนั้นเต็มระบบแต่ตอนนี้ขอแบบว่าเขาเรียกว่า
ครับผม
test speed ไปก่อน
ใช่ใช่
นะดูว่าคันไหนแรงกว่ากันก็นะเดี๋ยวรู้นะไปดูกันนะครับสวัสดีครับ
ครับผม